ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการพัฒนางานตามข้อตกลงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดปังเติม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการพัฒนางานตามข้อตกลงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดปังเติม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ นายคณัฐพันธ์ พระพรเพ็ญ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปังเติม ตั้งอยู่ที่บ้านปางเติม หมู่ที่สี่ ตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ มีจำนวนบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบหก คน
ประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสอง คน และบุคลากร จำนวน สาม คน
มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด เก้าสิบ คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล สอง และอนุบาล สาม จำนวน สิบแปด คน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน เจ็ดสิบสอง คน โดยทั้งหมดเป็นนักเรียนชายจำนวน สี่สิบเก้า คน และนักเรียนหญิง สี่สิบเอ็ด คน ประวัติส่วนตัว นายคณัฐพันธ์ พระพรเพ็ญ อายุ สี่สิบแปด ปี เกิดวันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า อายุราชการ ยี่สิบห้า ปี สี่ เดือน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ประวัติการศึกษา ประวัติการทำงาน องค์ประกอบตัวชี้วัด ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้พัฒนาการเรียนรู้วางแผนตรวจสอบทบทวนจัดทำและร่วมกับคณะครูพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มศักยภาพ ได้ปฏิบัติการสอนจำนวน ห้า คาบต่อสัปดาห์ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้ทำการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้มีการศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา สนับสนุนให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อแก้ปัญหา ดำเนินการจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง การบริหารจัดการศึกษา เป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ รวมถึงเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากรในสถานศึกษา ดำเนินการบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารกิจการนักเรียน จัดกิจกรรม ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ได้ดำเนินการให้ครูจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ให้โอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ นำรถยนต์ที่ได้รับบริจาคมา รับส่งนักเรียนที่ยากจนและเดินทางมาโรงเรียนลำบาก ได้มีการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา จัดประชุมอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และเมื่อมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ด้านที่สาม การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้นำนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สอง มาจัดทำแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษานำไปปฏิบัติ มีการส่งเสริมสนับสนุนกำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด ได้สร้างและนำนวัตกรรม พี ที Hot Model Pangterm เติมรัก เติมใจ ห้า เติม สี่ สร้างมาใช้ในสถานศึกษา นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต มีการส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการทำงาน การทำงานเป็นทีม การบริหารการเปลี่ยนแปลงและสร้างนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเข้าอบรมเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษาในสถานศึกษา จัดให้มีการ พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอทั้งในสถานศึกษาและในเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเสมิงสอง ได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน มีการสร้างและสนับสนุนครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้เกิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การนำนวัตกรรมที่ประสบผลสำเร็จมาต่อยอด ขยายผล และเผยแพร่ให้กับเพื่อนร่วมงาน และเพื่อนร่วมวิชาชีพ ประเด็นท้าทาย ผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย
ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครู และสถานศึกษาชื่อเรื่อง การส่งเสริมและพัฒนาการจัดการ เรียนรู้เชิงรุกหนึ่งห้องเรียนหนึ่งนวัตกรรม โดยใช้รูปแบบการบริหารการศึกษา พี ที Hot Model Pangtern เติมรัก เติมใจ ห้า เติม สี่ สร้าง พี ที Hot Model Pangtern เติมรัก เติมใจ ห้า เติม สี่ สร้าง ประกอบด้วย ห้า เติม Hot เติมใจ การทำงานด้วยหัวใจ เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา Empowerment เติมพลัง ให้ความรู้ การเสริมพลังและกำลังใจ Actions and Accountabilities เติมประสิทธิภาพ การลงมือปฏิบัติ ปรับปรุง และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Relationship เติมเครือข่าย สร้างความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนกับเครือข่าย Technology and Networking เติมเต็ม ต่อยอดด้วยสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย สี่ สร้าง ได้แก่ หนึ่ง สร้างโอกาสและความเสมอภาค สอง สร้างสถานศึกษาปลอดภัย สาม สร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา สี่ สร้างและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวังเชิงปริมาณ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวังเชิงคุณภาพ ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในครั้งนี้ ขอบคุณครับ